สวัสดีค่ะ บิงเองนะคะ วันนี้อยู่กับ Bink Half_Fox-Elf เช่นเคย สวัสดีชาวบิงทั้งหลาย รู้จักขนมตัวนี้หรือเปล่า เอ๊ะ สังเกตไหมเอ่ยว่ามันมีอะไรแปลกไป ใช่แล้วทุกคน ปกติมันจะเป็นสีเขียวใช่ไหมคะ ค่ะ ขนมไดโนพาร์คนะคะ ที่บิงไปเจอมาเนี่ย บิงไปเจอเจ้าห่อสีฟ้ากับน้ำเงินตัวนี้มานะคะ ฟ้าน้ำเงินตัวเนี้ยคือเหมือนมันเป็นตัวที่เขาผลิตออกมาอยู่ แต่ว่าค่อนข้างน้อยนะ บิงอยากรู้ว่าแถวบ้านใครอะยังมีอยู่บ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ เนี่ยปกติคือมันจะเป็นตัวสีเขียวเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวสีเขียวและตัวสีฟ้าเนี่ย ทั้งสาม ทั้งสามตัวที่มีรูปแบบอยู่หน้าห่อก็คือทั้งเขียวและฟ้า ก็คือมันจะมีทั้งสองห่อทั้งสองแบบเลยนะ ตัวไดโนเสาร์ก็จะเหมือนกันหมดเลย แต่ว่ารสชาติอะทุกคน บิงแบบบิงอยากให้ทุกคนอะลองไปหากินตัวสีฟ้าห่อน้ำเงินเนี่ย แบบ อร่อยมาก คือแบบคืออยากกลับไปที่นั่นมาก แต่ว่ามันไกลมากเลยนะคะ ก็เลยเอาสองตัวเนี้ยมาแบบ มาให้ดูมาเปรียบเทียบดูว่าแบบ มันต่างกันยังไง คือแบบ อยากให้ทุกคนอะไปหาลองมามากเลยนะ มันเป็นเหมือนกับขนมวัยเด็กอะขนมวัยเด็กที่แบบใครๆก็ชอบนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินไดโนปาร์คห่อสีฟ้าน้ำเงินดูนะคะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะ นี่นะคะ ถ้าชาวบิงสังเกตดูดีๆนะคะ ทุกอย่างทุกองค์ประกอบอะคือมันจะเหมือนกันหมดเลยเว้ย ต่างกันแค่สีกับรสชาติ แล้วแบบอยากรู้มากๆเลยอะจากเป็นคนที่กินสีเขียวอยู่แล้วอะอยากรู้ว่าถ้ามากินเจ้าตัวห่อเนี่ย รสชาติมันจะเหมือนกันไหมมันมีอะไรต่างกันบ้างอะ มาเดี๋ยวเราลองมาดูกันก่อน ตัดดูว่าด้านในจะเหมือนกันไหมนะคะ อืม จากเท่าที่ดู เฮ้ย กลิ่นหอม หอมกว่า กลิ่นหอมกว่าเลยชาววิง กลิ่นมันแบบหอมแบบฟุ้งๆแบบ หอมมากๆเลยอะ มาเดี๋ยวเราลองเทดูดีกว่า เฮ้ยทุกคน โอเคนะ คือกลิ่นกับสีอะคือมันดูแบบเข้มข้นกว่า ดูดิ รูปทรงคือเหมือนกันหมดเลยนะคะ คือเหมือนไอห่อสีเขียวเดะเลยอะ เนี่ย มา เดี๋ยวเรามาลองชิมดีกว่า มา เอ เอส เอ็ม อาร์ บิงดีกว่า ไม่เคยทำแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ มาก่อนเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูแบบความกรอบกับรสชาติแล้วก็กลิ่นเนาะ กลิ่นเนี่ยคือแบบผ่านเลยอะ อ่ะ เรามาลองกัน นะ อันนี้เป็นตัว ล่างขวามือนะคะ อร่อยนะ ทุกคนมันอร่อยมากเลยอะ เฮ้ย ทุกคน ทุกคนต้องไปหาลองตำตามกันบ้างแล้วแหละ มาค่ะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปเป็นล่างด้านซ้ายมือ อร่อยอะ กรอบมากอะ อร่อยมากๆเลยทุกคน ทุกคนต้องไปหามาลองแล้วแหละ อ่ะ <laughs> ตัวนี้ติดกันนะคะ มันไม่ยอมออกจากกัน มา เดี๋ยวจะให้ทุกคนฟังเสียงนะคะ แล้วก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมไปตามไป ลองซื้อมาดูนะ อ่ะ ตัวต่อไปเป็นตัวด้านบนนะ อร่อยทุกคน ทุกคนต้องไปตามแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ แล้วนะ ยศชา เริ่มกันเลย ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวด้านบนนะ ทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะว่าไปซื้อตามมาแล้ว รสชาติเป็นยังไง ถูกใจไหม แล้วเจอกันใหม่หน้า มาตะเน่จ้า บ๊ายบาย